ระยะโค้งไกลๆหน่อย เอาไปอิ่มแล้วพอเลยครับ
เร็วๆตัวมา
หลายคนก็มีเสียงกรี๊ดกราด ก็น่าจะมีอะไรที่ดูแล้ว
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลบางไทรใหญ่ ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ท่าน ผู้มีเกียรติ ท่านคำล่าและนักกีฬาจากทางฝั่งสวรรณเขต ตลอดจนนักกีฬา ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยรางวัลในการแข่งขัน วิ่งมุกดาหารสวรรณเขต มาราธอนนานาชาติครั้งที่ 4 ในวันนี้ ปีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา7 รอบ 84 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ และนอกจากนั้นยังเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดสะพาน ซึ่งได้เปิดมาปีนี้เป็นปีที่ 4 เข้าสู่เส้นชัยโดยเรียบร้อย โดยมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันมุกดาหารสวรรณเขตมาราธอนนานาชาติครั้งที่ 4 ณ บัดนี้ครับ
และพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ขอเชิญนักวิ่ง
มีเป้าแล้ว
ยัดเลี้ยวเร็ว
ท่านบอกสติพ่อมา3 4เลยนะก็พูดเลยเด้อ
ได้ถ่ายนี่ได้คัดเพื่อไปเลยต้องใส่
เฮ้ยเหนื่อย
วัดแตก
ร้องเพลงหน่อยไหมร้องเพลงหน่อยไหม เพลงยังล่ะ
เบอร์ยังครับเบอร์ยัง
เบอร์14ครับ
ยายยายเร็วยายอย่าข้ามตะกล้องหลาย
ยาดมตาจุกจีขี่
ยายสู้ตาย
ยายชื่อก็มา
เบิ่งเอียงดูดิสะพานพับได้
เรามีรถอยู่แล้วเราไม่ขึ้นรถขวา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 
มาตามมาหน้าตา
เอาคุณตาสู้ตาอยู่
ไหว
ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่
ของงบรัฐบาลสิบ่ได้นี่ทำอะไรรางวัลเดียวนี่เบิดแล้ว ไหนล่ะกรรมการไปอยู่บ่ล่ะเบิดแล้ว
จะบุ้งวะ
โอ้คือมีอัน
โอ้โหดิเดี๋ยวผมเมากัน
สวรรณเขตนะครับสป อาจารย์กรรมการประชาชนลาวนะครับ ก็มาให้กำลังใจมาเติมสีสันนะครับว่าเรา
เลยนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารคุณตาบอกว่าตื่นก็ตื่นแต่เช้าแล้วอายุยังมากกว่าเพื่อนอีกเดี๋ยวเรารอช่างภาพก่อนเลยนะคะ ผู้ที่มีอายุมากที่สุดและมาร่วมวิ่งในการแข่งขันมุกดาหารสวรรณเขตมาราธอนนานาชาติครั้งที่ 4 มี 2 ท่านท่านแรกคุณตากิมฝ่ามวันอายุ 91 ปีค่ะ คุณตาอย่าเพิ่งลงไปนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าก่อน และท่านที่สองค่ะคุณตาเต้าเหงียนวันอายุ 90 ปีค่ะ รวมกันแล้วก็ 181 ปีนะคะยังไม่รวมอายุคนมอบค่ะ นี่แค่อันดับสองนะเนี่ยอันดับหนึ่งไม่รู้จะกรี๊ดถึงไหน เดี๋ยวตกเวทีนะคะมา ระวังป้ายจะโดนหน้าท่านประธานนะคะ นี่คือทีมอันดับ2ของวิ่งแฟนซีนะคะและต่อไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศในการประกวดวิ่งแฟนซีเพื่อสุขภาพประเภททีมเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศได้แก่ทีม เลดี้รันค่ะ อุ้ยดิฉันว่าแล้วเว้ยเอามาค่ะอย่างนี้จังเลยมาค่ะมา เลดี้รันค่ะเอาเร็วๆเดี๋ยวตัดสิทธิ์นะช้านะเร็วๆเข้าจากโรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลค่ะ อุ้ยอะไรโดนใจเนี่ยทำไปได้ ระวังเวทีพังนะคะระวังด้วยพิกัดก็เยอะอยู่